ลูกน้องทศกัณฐ์
ไปเร็วไปป๋าเร็วไปป๋าเร็ว
ทศกัณฐ์
ถ่ายรูปตรงนี้
ค่ะในนามของโรงเรียนโชคชัยนะคะยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะเข้าร่วมงานร้อยจันทร์โชคชัยสุขสันต์นะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะณโรงละครสยามนิรมิตนะคะซึ่งตามกำหนดการในวันนี้นะคะในภาคบ่าย ภาคเช้านะคะจะเป็นการแสดงของนักเรียนในชั้นเตรียมอนุบาลจนถึงนักเรียนอนุบาล
เพื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมาตกใจที่ยังอยู่ ทุกสิ่งซ้ำๆเกิดสวยแม้เมฆหมอกมัว โอ้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู การลองของแป๊บเดียวใจจะ
นะคะ
ค่ะเอ่อคุณครูปัดคะ ดิฉันคิดว่า ท่านผู้ปกครองที่ถ่ายรูปด้านหน้า นะคะเราเราห้ามกันไม่อยู่แล้ว <laughs> เรียนตรงนะคะถ้าท่านนั่งอยู่ท่านสามารถซูมภาพลูกของท่านได้
ซูมภาพดีกว่านะคะ
จะเป็นการดีมากๆเลยนะคะดิฉันเชื่อแน่อย่างนั้นนะคะต้องขอความกรุณาถ้าท่านท่านยองยองเล็กๆทำตัวเล็กๆคงไม่ใช่เล็กนะ
ค่ะ
ข้างหลังก็
เขาบอกอย่าช่วยข้างหลังได้
เออนะคะ
ชมภาพที่งดงามพร้อมๆกันดีกว่า
กิจกรรม ใช่ค่ะ กิจกรรมเราจะได้เลื่อนไหลเนาะเพราะเราเรามีหลายชุดการแสดงด้วยกันนะคะ
แบ่งปันกันนะคะ
ใช่ค่ะเอาละทีนี้สาขาน้องใหม่น่าชื่นชม ผู้บริหารอีกท่านหนึ่งอาจารย์รองท่านรองผู้อำนวยการอาจารย์ปริศนา
รอง
หรืออาจารย์อาย
อาจารย์อา
ปลื้มใจมากเมื่อเห็นลูกๆและคณะครูทุกท่านบุคลากรทุกคนด้วยเห็นลูกๆมายืนตระหง่านอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติอย่างนี้นะไม่หลับไม่นอน
ใช่ค่ะและทราบว่าเป็นครั้งแรกก็เลยท่านรองผอท่านก็ยังพูดว่าท่านก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้น
แต่เรามาชมกันดีกว่าดีไหมคะ
ใช่ค่ะขอเชิญ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านปรบมือให้น้องใหม่ของเราสาขาชัยพฤกษ์นะคะเชิญรับชมการแสดงเมดเล่ได้ณบัดนี้ค่ะ
เออถ่ายเลย อ่าไม่ค่อยสว่าง ไม่เจอ โอเคโตแล้ว สว่างแล้ว ดูดิเออนี่ ดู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 ตัวเขาดูตัวเขา นี่ โตแล้ว ถ่ายรูปลูกนะ นี่ ดูขาดูขาดูขา ดูขาดูขาเขาดูไม่ต้องดูนี่ดูตัวตัวนั้นหน่อยดูขา
ไอ้ยะ
เออ ดูขาครับ
เออ ขาตลอดเลยนะ
เออ
เข้าจังหวะเลยนะขา
เอานั่งด้วยไม่เคยเห็น เต้นมากเลยนะคือเขาเนียนมากเลยนะไม่ตื่นเต้นเลยนะ โอ้ ฉันก็เล่นไปเล่นมาไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งถนนนะหัวสะพานตรงกลางอ่าวน้องกันเห็นกันทุกที มามาที่ข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนนนะไกลพ้นพี่ก็ไกลกันนะพี่จะว่ายน้ำตามมองหัวใจทั้งคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ไม่ไม่ต้อง จิ้มจิ้มจิ้มไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวกดลง
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนน
นี่ดูดู เขาเขาเขาไม่ตื่นเต้นเลยนะ นี่
ต้นข้าวครับต้นข้าวเดินมาหาคุณพ่อแล้วบอกคุณพ่อว่าเอาบัตรให้แม่ใบ เดี๋ยวแม่ไปส่งเดี๋ยวแล้วแล้วต้องนู่นเสื้อเสื้อเขียวตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้นข้าวเดินมาหาคุณแม่นู่นนู่นคุณพ่ออยู่นู้น คุณพ่อเอ็ม พี่เอ็ม อ่ะไปนู่นนู่นไปไม่ต้องกลัวเดินไป
อ๋อมีเพลงรักจางที่บางปะกงด้วย
เดินหาคุณพ่อแล้วเอาบัตร บัตรที่นั่งให้หน่อย
ยังไม่จบลูกยังไม่จบ action นิดนึง
ค่ะยังมีอีกหนึ่งเพลงนะคะสำหรับโชคชัยชัยพฤกษ์ค่ะ
ต้องไปส่งข้างนอกขอบัตรหน่อย
โอ้ ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า เอาไปเลยแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไปไหนแล้ววะ
อ๋อเสื้อชมพูกลับเหรอ
เดี๋ยวมั้งเดี๋ยวมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
เพลงนี้เขาไม่ได้ซ้อมเลยพี่ได้ยินอยู่ที่ โรงเรียน นะ อันนี้อาจจะอหนึ่งมั้งนะ เพราะพี่เขาโตแล้วเนี่ยเห็นไหม พี่เขาโตแล้วเนี่ย ดูคนโน้นเนี่ยคนริมอ่ะ คนริมคนหลังอะโตแล้ว เดี๋ยวดูเพลงนี้จบแล้วก็ไปรับน้องไต
ขอเสียงปรบมือ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้น้องใหม่ครับชื่นชมจริงๆนะคะเอาละค่ะก็
เขาบอกแล้วว่าโรงเรียนโชคชัยเราเด็กต้องเก่งดีมีความสุข
โอ้ยไปออกทางโน้น
ใช่ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเดี๋ยวนะคะลูกพิธีกรใจเย็นๆเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่
เรามาม้ากัน
กินนี้ด้วยเดี๋ยวแม่แกะ กินเยอะนะท้องว่างอยู่
อย่า
เขาใส่เขาใส่สเปรย์นี้ด้วยนะ
เออ
คุณครูฉีดให้
ใช่
ไป มานี่เร็ว